ครับ สวัสดีครับ พบกับช่อง OLEMISSU อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด วันดึกนาน โอเคครับ เราวันนี้เราจะมีไปเที่ยว ไม่ใช่ไปเที่ยวสิ ไปเก็บผลไม้บนเขากันนะครับ ก็เก็บผลไม้นี่ก็จะ มี แม่ๆจากโคราชครับ มาที่สวนด้วย แล้วก็มีอาจจะมีเพื่อนเพื่อนหมี และเพื่อนเกม ตามขึ้นไปด้วย ไปกางเต็นท์กันนะครับ วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะดีเลยไม่มีแดดเลยตอนนี้เวลา เวลาน่าจะหกโมงกว่าแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมาเก็บของนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะมีน้องจาก กรุงเทพนะ น้องพลอยกับน้องวีจะไปขึ้นรถไปกับเราด้วยนะครับ ว่าวันนี้เราจะไป ทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะไป เก็บผลไม้กัน แล้วก็ไปดูสวนกันนะครับ ว่าสวนเรามีผลไม้อะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอเก็บของขึ้นรถก่อน แล้วก็รอน้องพลอยกับน้องวี ไปพร้อมกับเรานะครับ โอเค ไปกันเลย
อ๋อจะไปกางเต็นท์น่ะเหรอ กางเต็นท์เชียงดาวเหรอ
เดี๋ยวพี่พลอยบอกว่าเอาแค่ขึ้นให้ได้ก่อน
เออเนี่ยเก็บเต็นท์เดี๋ยวไปเอาข้างบนได้ปะ จะแค่
อ๋อเชียงดาวขึ้น
นี่หมวกอันนี้ได้ใช้ปีสองปีสอง แต่ก็ยังชอบไปทำนาคาอยู่นะพี่ยังชอบเลย
ไม่ชอบเพราะบันไดเยอะ
หรอ
บันไดมันถี่ไปหน่อย
อีบันไดเหล็กมันใช่ไหม เขาที่ซาลาเปากันเหรอคนลพบุรีอ่ะอ๋อไม่เห็นว่าขาย
ฮะ
เขามีซาลาเปากันเหรอลพบุรีอ่ะ
ไม่ก็กินง่ายไง
ก็ใช่ไง
กินง่ายแต่ไม่ได้เฮง
หรอจะเห็นหลายปั๊มเนาะปั๊มตรงเนี้ยใกล้ๆอ่ะแบบอะไรเงี้ย เนี่ยมากี่คันสองเหรอ
สาม
สามคัน
อาจจะสี่
อันนั้นชัวร์โปกชุ่ม
ใช่ ก็มา มีนอนแล้วก็ไม่นอนแต่มา
นอนกี่คืนแม่
คืนเดียว
พี่พลอยต้องซื้อเครื่องตั้งมา
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาถึงที่สวนแล้วนะครับโอ้กล้องเปิด มาถึงที่สวนแล้ววันนี้ก็จะมาเดี๋ยวมากางเต็นท์นะครับ ก็มาถึงก็ได้มาตัดหญ้า เรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวนี้มีกางเต็นท์อยู่สองเต็นท์นะครับ ก็เพื่อนตอนแรกว่าจะจะมาก็อ่ะ อาจจะมานะแต่ถ้ามาก็มากางกันด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ด้วยเลยนะครับ นี่ครับของผมเป็นเต็นท์ เค ทู เหมือนเดิม แล้วเรามาดูเต็นท์ น้องวีครับเขาใช้เต็นท์ของ รุ่นของ Nature High Outdoor นะครับเป็นทรงแบบนี้เป็นเต็นท์กลาง อัตโนมัตินะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับส่วนด้านนี้ที่ผมกางสีฟ้าไว้ก็ กางเผื่อฝนมันตกตรงนี้นะครับก็จะได้น้ำฝนไม่เข้าตรงด้านด้านข้างนะครับ พอดูจากลมแล้วมันน่าจะมาทางนี้นะครับ โอเคครับผม ก็ มีแค่นี้แหละ ครับสวัสดียามเช้าวันที่สองนะครับ ก็ตื่นแต่เช้ากัน แต่เช้าแล้วตอนนี้ก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะสิบโมงแล้วแหละ สิบโมงแล้วแหละ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราไปขนของนะครับ ก็ที่จะส่งอะโวคาโดนะครับ อ่าเราก็จะขนขึ้นรถกันนะครับครับสวัสดีครับ ก็เมื่อวานนี้เราได้มาสวนกันนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้แนะนำตัวสมาชิกนะครับ เดี๋ยววันนี้จะแนะนำโซแนะนำตัวสมาชิกก่อนนะครับ คนแรกครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะเพียวนะคะเอ่อข้างๆเสื้อฟ้าน่าจะเป็นแม่นะคะมาในเข้ากล้องพอดีเลยแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
เผื่อไปถึงหิวข้าวไงอุ่นแล้วเรียบร้อย
อ่า อ่ะอันนี้ใครคะ
อะไรคะ
สัมภาษณ์ค่ะ
อ๋อแม่ดาค่ะ มาแวะอะโวคาโดค่ะ
แวะอะโวคาโด
เออมาแวะอุดหนุนค่ะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ อร่อยมากอะโวคาโด
อืมพอแล้วค่ะเขาเป็นใคร
ค่ะ ลำไยก็อร่อยนะคะอ๋อค่ะบ๊ายบายค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะบ๊ายบาย
อ่าอ่า
จุ๊บจุ๊บ
เออค่ะ
อันนี้พอเป็นคนมากับทริปเราครั้งที่สองเนาะ เคยมากับเราไปถึงครั้งที่สองที่ไปวัดอะไรนะ
อ่าอ่า
ใช่ อันนี้คือน้องพลอยนะครับ
ค่ะพลอยค่ะ
ครับ
เป็นน้องพี่เพียวค่ะ
อ่า น้องพี่เพียว โอเค
ก็คือเมื่อกี้ก็แม่ค่ะแม่คนเดียวกัน
อืม
โอเค
โอเคต่อไปวีครับผม
สวัสดีค่ะชื่อวีนะคะเป็นอ่าน้องพี่พลอยค่ะ <laughs> น้องในที่ทำงานค่ะทำงานด้วยกันก็มาทริปนี้ด้วยครั้งแรกนะคะ
ก็จะเป็นคนที่จะ อ่า อาทิตย์นี้ แล้วก็จะมาทริปต่อไป
ใช่น่าจะมีทริปต่อไปด้วยโอเค
ตลอด โอเคครับ ผมก็คือ OLEMISSU ครับผม โอเคครับ